วันนี้มาที่ Bigc ค่ะ ตอนนี้ที่ Bigc มีโซนใหม่นะ ชื่อ Healthy Choice ค่ะ โซนนี้เขาก็จะรวบรวมของที่เป็นของสาย Healthy มารวมกันไว้นะคะ มีทั้งพวกกราโนล่า โปรตีนบาร์ energy bar อะไรต่างๆ เยอะแยะมากเลย มีขนมที่เราไม่เคยเห็นเยอะเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ดูน่ากินดีนะ มีหลายรสเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกซีเรียลต่างๆนะคะ ที่เป็นแบบแนว healthy อันนี้เป็น brownie mix ค่ะ น่ากินมากเลย น่าลองทำดู พวก peanut butter ทาขนมปังอะไรต่างๆ ก็มีหลากหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เป็นพวกขนมกรอบๆนะคะ มีหลายยี่ห้อมาก เขาก็จะคัดที่มันแบบโอเคโอเคหน่อย ไม่ได้ทำลายสุขภาพมากนะ อันนี้เป็นพวกนมค่ะ อันนี้เป็นข้าวแล้วก็เมล็ดอะไรต่างๆนะคะ ข้าวก็แบบมีหลากหลายสีหลากหลายพันธุ์มากเลยที่มันจะดีต่อสุขภาพนะคะ แรปต่างๆค่ะ พวกนี้ก็น่ากินเราก็ชอบกินนะ พวกเส้นพาสต้าแล้วก็ซอสพาสต้านะคะ มีน่ากินหลายยี่ห้อมากเลยค่ะ วันนี้ก็ซื้อมาซอสต่างๆที่แบบโอเคโอเคนิดนึง เส้นอันนี้น่ารักมากเลยนะคะ เราซื้อเป็นรูปเครื่องบินมาค่ะ เมล็ดพันธุ์ต่างๆก็เยอะแยะเลยค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย